สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้มาพบกับคุณครูตาในวิชาคณิตศาสตร์นะคะวันนี้คณิตศาสตร์เราจะเรียนหน่วยที่ 6 กันอยู่ใช่ไหมคะนั่นก็คือการวัดความยาวและการวัดน้ำหนักนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เราถึงเรื่องการวัดน้ำหนักแล้วนะคะเด็กๆก็ได้รู้จักเครื่องมือของการวัดน้ำหนักหรือการชั่งแล้วนั่นเองนะคะ ดังนั้นมาทวนอีกหนึ่งรอบนะคะการชั่งคือการที่เรานำสิ่งของไปชั่งดูว่าสิ่งของสิ่งนี้หนักเท่าไหร่นะคะส่วนมากเด็กๆจะเห็น การชั่งของก็คือเวลาเราไปซื้อของใช่ไหมคะลูก ดังนั้นการ อ่านกิโลก็จะมีวิธีการอ่านก็คือใช้หน่วยเป็นขีดและกิโลกรัมนะคะ10 ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะ10 ขีดเท่ากับ1กิโลกรัมนะคะทีนี้นะคะเรามาดูกันเลยว่าวันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดนะคะเตรียมแบบฝึกหัดหน้าที่109นะคะ109 109นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนัก การเปรียบเทียบก็คือการที่เรานำสิ่งของ สองอย่างหรือมากกว่าสองอย่างนะคะขึ้นไป เอามาเปรียบเทียบกันว่าสิ่งใดหนักกว่าหรือเบากว่านั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะให้เด็กๆเปิดไปให้เจอหน้าแบบนี้นะคะนั่นก็คือ109นั่นเอง เรามาดูคำสั่งกันเลยนะคะคำสั่งบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยยกสิ่งของในแต่ละข้อ ขึ้นเปรียบเทียบน้ำหนัก แล้วระบายสีสิ่งของที่หนักกว่า เด็กเป็นสิ่งของที่เด็กๆน่าจะคุ้นเคยนะคะน่าจะคุ้นเคยหรือใครมีตอนนี้อยู่ที่บ้านสามารถนำไป หยิบมาเป็นสื่อของเราได้เลยนะคะถ้าใครมีอยู่ที่บ้านนะคะลูกแต่ถ้าใครไม่มีก็ลองนึกตอนที่เราเคยจับนะคะนึกถึงตอนที่เราเคยจับเคยหยิบนะคะ มาเริ่มข้อ1กันเลยนะคะข้อ1สิ่งของคุณครูให้มา2อย่างนะคะ2อย่างอย่างแรกให้ลูกแก้วค่ะลูกแก้วที่เราเอาไว้เล่นใช่ไหมคะเด็กๆชอบเล่นนะคะแต่อย่าอมนะคะไม่ดีนะคะเดี๋ยวติดคอ ลูกแก้วกับลูกเทนนิสลูกเทนนิสที่เขาเอาไว้เล่นกีฬาตีเทนนิสนั่นเองเด็กๆลองคิดสิว่าสิ่งไหนหนักกว่ากัน ถ้าสิ่งไหนหนักกว่าให้ระบายสิ่งนั้น ใช้สีอะไรก็ได้ในการระบายนะคะ คุณครูคิดว่าลูกเทนนิสหนักกว่าคุณครูก็ระบายลูกเทนนิสแล้วนะคะ โอเคเด็กๆคิดเหมือนคุณครูไหมเอ่ย ต่อไปข้อที่2คุณครูให้สิ่งของคือสมุดนะคะ สิ่งของอย่างที่สองคุณครูให้ซองจดหมายเฉพาะซองนะคะซองจดหมาย สมุดก็ที่เราเขียนหนังสือนั่นเองนะคะลองคิดซิว่าระหว่างสมุดกับซองจดหมายอะไรจะหนักกว่ากัน นะคะ คุณครูคิดว่า สิ่งที่หนักกว่าคือ สมุดนั่นเองนะคะสมุดเด็กๆคิดเหมือนครูหรือเปล่า ระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3คุณครูให้หลอด นะคะหลอดดูดน้ำอะค่ะลูกเด็กๆต้องเคยหยิบเคยจับแน่นอนใช่ไหมคะอย่างที่สองอันนี้เด็กๆกำลังถืออยู่เลยนะคะนั่นก็คือดินสอ เด็กๆคิดว่าหลอดดูดน้ำกับดินสอที่เราใช้เขียนหนังสืออะไรหนักกว่ากัน นะคะไม่ยากเลยนะคะนั่นก็คือดินสอนั่นเองนะคะดินสอหนักกว่ากันนะคะ ต่อไป ข้อที่4คุณครูให้ ลูกกอล์ฟ ตีกอล์ฟวันนี้คุณพ่อไปตีกอล์ฟนะคะ ลูกกอล์ฟกับลูกปิงปองลูกปิงปองอาจจะเป็นลูกสีส้มๆนะคะลูกเล็กๆเด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่ากันระหว่างลูกกอล์ฟกับลูกปิงปอง คุณครูคิดว่าเป็นลูกกอล์ฟนะคะคุณครูก็ระบายลูกกอล์ฟ นะคะ ไหนใครถูกทั้ง4ข้อเลยใครถูกทั้ง4ข้อเลยมีไหมลูก เก่งมากค่ะ มาดูข้างล่างนะคะ ข้อที่2ข้างล่างบอกว่า อ่านน้ำหนักของแตงโม และมะม่วง แล้วตอบคำถาม ให้เด็กๆอ่านน้ำหนักและมะม่วงแล้วตอบคำถาม ทางด้านซ้ายมือจะเป็นแตงโมลูกแตงโมนะคะ1ลูก ขวามือเป็นมะม่วง1ลูก เด็กๆดู เข็มกิโลนะคะแตงโมชี้เลข2มะม่วงชี้เลข1คำถามถามว่า ข้อที่1นะคะ แตงโมหนัก จุดๆกิโลกรัม แตงโมหนักเท่าไหร่คะ2เลข2ก็คือมาถึงเลข2พอดีเลยดังนั้นก็จะเป็น2กิโลกรัมนะคะ ต่อไปข้อที่2มะม่วงหนักจุดๆกิโลกรัม มะม่วงหนักเท่าไหร่คะ เข็มชี้เลข1ดังนั้นมะม่วงจึงหนัก1กิโลกรัมนั่นเองนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถึงเลขไหนก็คืออ่านเลขนั้น1กิโล2กิโล3กิโลนะคะไม่ยากนะคะลูก ต่อไปข้อที่3ผลไม้ชนิดใด หนักกว่า และหนักกว่ากันเท่าไหร่ ข้อนี้มี2คำถามนะคะเด็กๆต้องตอบให้ครบ คำถามแรกคือผลไม้ชนิดใดหนักกว่า แน่นอนค่ะผลไม้อะไรคะ เลขที่มากก็คือ แตงโมนั่นเองนะคะเด็กๆก็เขียนว่าแตงโมหนักกว่ามะม่วง แล้วหนักกว่ากันเท่าไหร่เด็กๆชูนิ้ว2นิ้วกับ1นิ้ว2กับ1วิธีการคือถ้าเปรียบเทียบกันให้เอามาลบกันนะคะ มี2วิธีคิด วิธีที่1นับ1ให้ถึง2 1แล้วไป2ดังนั้นได้นิ้วเดียวก็คือ1กิโลกรัม วิธีที่2ชูขึ้นมา2นิ้วแล้วหายไป1นิ้วลบ1ก็จะเหลือ1มีค่าเท่ากับเมื่อกี้นะคะ2วิธี ดังนั้นสรุปได้ว่าข้อนี้ ข้อที่3แตงโม หนักกว่ามะม่วงอยู่1กิโลกรัม แตงโมหนักกว่ามะม่วงอยู่1กิโลกรัม คุณครูให้เวลาเด็กๆเขียนนะคะ วันนี้เราจะทำแค่หน้าเดียวนะคะเด็กๆก็คือหน้า109หน้าเดียวนะคะเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้ว ก็ไม่มีแล้วนะคะหน้านี้หน้าเดียวแล้วเจอกันนะคะในวิดีโอครั้งหน้านะคะเรื่องการชั่งเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ